สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel AGlan นะครับ วันนี้เราก็มาเล่นเกมกอล์ฟนะครับ กันขำๆมาดูซิว่าเป็นยังไง ตอนอื่นก็เล็งก่อนเลย ฟึบฟึบเปี้ยงเข้าไปนะครับ นี่คือช็อตที่1อันนี้ไม่แน่ใจว่าพาอะไรแต่รู้สึกว่าเป็นพา3นะครับ เพราะว่ามันจะสั้นๆหน่อย นี่ตอนนี้ก็เราก็มอง layout ก่อนนะครับ คือถ้าตีอย่างพา3เนี่ย ใครที่ไม่รู้ก็คือถ้าได้ตี3ครั้งก็คือพานะครับนี่เราตีช็อตที่2ไป นี่มาแล้วครับ นี่ก็จะเหมือนโลกอนาคตนิดนึง ตีกอล์ฟแล้วก็มี jetpack ด้วยนะครับ เราทำการตีช็อตที่3ได้พาไหมมาดูกัน เล็งก่อนครับ ฟึบฟึบ พวกเข้าไป โอ้โหเลยทะลุครับ ชีวิตจริงก็มีได้เหมือนกันเมื่อกี้เหมือนกับว่าเป็นชิป แต่อันนี้รู้สึกเขาจะตีไม้เดียว ปกติกอล์ฟมันจะมี driver มี wood มีเหล็กหลายเหล็ก มีพัตเตอร์ แต่นี่ใช้ไม้เดียวเลย เพราะว่ามันเป็นแบบออกอนาคตนิดนึง ลงไปแล้วนี่คือโบกี้ ครับ มาดูหลุม2ต่อ โอเคครับ พอเริ่มมาปุ๊บเราก็จะต้องดู layout ก่อน อันนี้ก็เหมือนเป็นเนินๆ รู้สึกจะเป็นพา3เหมือนกันเพราะใกล้เหลือเกินนะครับ ไม่รู้ว่าตีหมุดไหนยังไง คือมันใกล้จริงๆ อันดับแรกเราก็เล็งเหมือนเดิมนะครับ ชี้ๆไปนิดๆ แต่มันเล็งยากนิดนึงเพราะแบบว่า มันต้องแบบ professional นิดนึง อันนี้แบบเบาไป เอามันไหลลงมาอีก ต้องแบบว่าเอานี่เดินไปนะครับ ไม่ใช่ jetpack เพราะมันใกล้มาก <laughs> โอเค เราเล็งใหม่ เราเล็งใหม่ เอาลักษณะแบบว่าพุ่งๆ เฮ้ย ผิดทาง โอเคครับ มาเล็งอีกที ฟึบๆ มานะ เอาแบบว่าทะแยงประมาณ 55 องศา ฟวบเข้าไป ไอ้60 กว่าองศาครับ โอ้โห ลงเลย สุดยอดมาก โอ้โห โคตรเทพ โอเค มาหลุมต่อไป เอาตุ้งตกน้ำทันที นี่เสีย drop นะครับ You lost the ball no worries it happens นะครับ คือไม่เป็นไร ไม่ต้องกังวล มันเกิดขึ้นได้ โอเค เราทำการเล็งใหม่ ถ้าเกิดชีวิตจริงๆ ตีแบบนี้ก็คือต้องเสีย drop ตี1 drop 2ขึ้น3นะครับ พา3โอ้โห drop 4ขึ้น5แล้ว คือแย่มากๆ แต่มันคือเกมไม่เป็นไร แต่ชีวิตจริงผมตีเก่งนะครับ ไอ้คนนี้มันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ในเกม โอ้โห นี่คือเสียหาย เสียหาย ถ้าอย่างนี้ชีวิตจริงๆต้องเลิกตี ต้องแบบอย่าไปออกรอบเด็ดขาด เดี๋ยวจะเป็นภาระคนอื่น สู้ว่าไปซ้อมในสนามไดก่อน ผมเจอมาหลายคนที่แบบเพิ่งฝึกหัดอย่างเงี้ย แล้วเราก็อยากไปออกรอบ แต่ว่า บางครั้งเราต้องดูเวลาด้วยนิดนึง ถ้าเกิดว่า โอ้ นี่แม่นครับ โอ้โห hole in one เลยมั้งนั่นน่ะ สุด ยอด
With soul, with a bit of that old world flavor.
แต่ว่า ที่พูดต่อเมื่อตะกี้คือบาง ครั้งเราต้องฝึกฝนให้ดีก่อน
You're tuned to Radio Nostalgia from Mars.
ถ้าสมมติว่าเราไม่ค่อยเก่ง
Breathe easy,
ยังไม่ ชำนาญเนี่ยเราก็
kick back, and reminisce.
ไปซ้อมให้เก่ง หรือดูเวลา ให้แบบส่วนตัวหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เราจะได้ไม่ต้องแบบว่าเขาเรียกอะไรอะช้าไปอะไรอย่างเงี้ย เพราะบางคนเขาเก่งๆออกรอบแล้วเขาจะแบบหงุดหงิด แต่พูดถึงเรื่องเกมต่อละกัน ไปเรื่องอื่นมากไปละ โอเคมานี่ก็เป็นเหมือนกับว่าสนามใหม่แบบว่ามีคอนเทนเนอร์ด้วยนะครับ แล้วมีนกเป็ดอะไรไม่รู้ มาเจอเหมือนเนินๆนิดนึง โอ้ตีลงไปข้างล่างเลย ต้องเล็งใหม่ มาเล็งกันใหม่ อันนี้จะไม่คือไม่ได้สมจริงเหมือนกับชีวิตจริงนะครับ มันเป็นเหมือนกับว่าในเกมตอน intro เขาบอกประมาณว่าเหมือนโลกเหมือนแตกไป แล้วแบบว่ามีคนมนุษย์เนี่ยไปค้นพบดวงดาวมาร์สนะฮะ หรือที่เขาแบบบริษัทของอเมริกาที่เขาบอกว่าถ้าโลกเกิดแตกเงี้ยจะไปค้นพบดาวดวงใหม่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยสมมุติขึ้นมาว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเราก็ตีกอล์ฟไม่ได้เราก็มาตีกอล์ฟแบบนี้ อาจจะอะไรอย่างเงี้ยเป็นความสมมุติขึ้นมาเราเล็งต่อฟับโอ้เด้งออกมาไม่ลง เดี๋ยวต้องตีอีกรอบนึง อันนี้มั่นใจว่าลงแน่ ถ้าไม่แน่ก็เลิก ลงไหม นี่ลง โอเคแฟบโอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับอีกหลุมหนึ่งนะครับ คอนเทนเนอร์สูงเหมือนกัน เราก็ตีมาเลยครับ เล็งประมาณนี้ ฟุบเข้าไป โอ้โห ทะลุออกนอก map เลยนะครับ ต้องเริ่มใหม่ ไม่เป็นไร เราเล็งใหม่ เล็งใหม่ เฮ้ย ด้านซ้ายมันมีคอนเทนเนอร์หนึ่งเปิด มันมีตัวอะไรอยู่นะ ET เปล่านะ เหมือนเอเลี่ยนนะครับ ดูลักษณะ แต่ไม่เป็นไร เราไม่สนใจ เราตีกอล์ฟไป แฟบ นี่ข้ามมาแล้ว โอ้ ลงหินนิดๆนะครับ โอเค ทีนี้เราก็ทำการเล็งใหม่ นี่เล็งลักษณะ นิดๆ ฉลับๆ เอ้า มันหล่นออกนอก map อีกแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไร มาให้เริ่มจุดตรงนี้ได้ โอเค โอเค เล็งดีๆ เล็งดีๆ ให้มันแบบข้ามไปก่อนนิดนึง โอ้บ้านนี้ก็เบาไป เดี๋ยวเล็งใหม่ เล็งใหม่ ต้องแบบลักษณะนี้ ฟึบ ขึ้นไป โอ้โห ยังไม่ข้ามนะครับ ยังอยู่กับบริเวณเดิมอยู่ แต่ว่าตั้งหลักได้ ตั้งหลักได้ เล็งใหม่ ชวบ ข้ามไหม โอ้โห ยังมาลงมาตรงนี้อีก โอ้โห ไม่น่าเลย <laughs> เดี๋ยวเล็งอีกทีนึง ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับ กอล์ฟมันเป็นกีฬาต้องใจเย็นๆ ฟับ โอ้โห นี่ตีเด้งฉลับออกมาได้ โห สุดยอด ไม่อยากจะเชื่อ ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะแบบนั้นเนาะ เอาไม่เป็นไร ถือว่าเจ๋ง โอเค ดู layout ก่อน อีกไม่ไกล ไม่ไกล เรามาดีแล้วที่อุปสรรคไม่ค่อยมีแล้ว เหมือนง่ายแล้ว ตีเล็งอย่างนี้เลยเต็มที่น่าจะข้าม ข้ามไหม โอ้ ไม่ข้าม โอ้ เด้งกลับลงมาตรงนี้อีก แต่ไม่เป็นไร ไม่ยาก ไม่ยาก มันก็ไม่ค่อยมีอะไรกีดขวางเท่าไหร่แล้วนี่ เดี๋ยวก็ลง อ๋อ รู้สึกมีทรายนิดๆ ทรายนี่เรียกว่าบังเกอร์นะครับ bunker shot แต่ว่าเราตีเหมือนกับแฟร์เวย์ ไม่เรียกว่าแฟร์เวย์สิ เหมือนกับตีแบบออก ไม่มีกรีนเนี่ย ก็ตีมั่วไปเลย ตีให้ลงหลุมอะว่ากันเถอะ อ่ะ เราก็ตีกันขำๆนะครับสนุกๆเล็งต่อเล็งต่อ เราก็ตี bunker shot ฟุบไปเลยนะครับแฟบ นี่ก็เกือบลงนะครับ ตีอีกรอบหนึ่ง ลงไหม ฟึบ ฟึบเล็งก่อน ฟึบ นี่โอ้โหเกือบลง โอ้โหนิดเดียว โอเคครับก็ สุดด้วยหลุมนี้สุดท้ายก่อนถ้าเกิดสนใจอยากดูก็เดี๋ยวค่อยลงมาเพิ่มนะครับขอบคุณทุกคนสำหรับการชมกอล์ฟเกมนะครับ Channel AGlan นะครับขอบคุณมากครับผมแล้วมาเจอกันใหม่ครับ